บนทางเดินแสนไกล
สวัสดีครับผมแม่โขงออนทัวร์ครับพามาชมบรรยากาศยามแลงวิวแม่น้ำโขงที่จังหวัดนครพนมครับ
ที่ฉันนั้นเดินนำทาง
เรือสำราญล่องโขงพานักท่องเที่ยวชมวิว
เงาข้างกายที่เพื่อนเดิน
สองฝั่งโขงไทยลาวครับพี่น้อง 5โมงแลงวิวสวยงามแฮงครับ
อุปสรรคนา
นครพนมนี่ครับเป็นหนึ่งใน 5 จังหวัดที่มีอากาศหนาวที่สุดในประเทศไทยและก็
ไม่หวั่นไหว พงไพรกว้างใหญ่ไพศา
วิวแม่น้ำโขงนี่เป็นหนึ่งใน3ที่สุดบ่อนท่องเที่ยวของชาวจังหวัด
ล ตระการตาแท้
นครพนมครับบ่ว่าจะเป็นอำเภอท่าพนมอำเภอเมืองอำเภอท่าอุเทน
ลิ้วลิ้วทิวเขาหมอกลง
อำเภอบ้านแพงชมวิวแม่น้ำโขงได้สวยงามทุกพื้นที่เลยครับพี่น้อง
รื่นรมงามตาเพลินใจ
วิวอลังการเลยครับพี่น้องสุดยอดยามเย็นที่ริมโขงครับ
ความทุกข์ทุกสิ่งโยนทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางแล้วเดินออกไปเติมแรงพลังดังฝันที่ใฝ่ สุขใจกับการเดินทาง กับแม่โขงออนทัวร์ กลางคืนฉันนอนดูดาว ตื่นเช้าชมทะเลหมอก สายรุ้งอยู่บนท้องฟ้า งามตาสุดขอบฟ้าไกล ชื่นใจแสนสุขอุรา จิบชาฟังเสียงเรไร เวลาหมุนผ่านเลยไป แต่ใจไม่เคยหยุดเหงาความทุกข์ทุกสิ่งโยนทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางแล้วเดินออกไปเติมแรงพลังดังฝันที่ใฝ่ สุขใจกับการเดินทางความทุกข์ทุกสิ่งโยนทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางแล้วเดินออกไปเติมแรงพลังดังฝันที่ใฝ่ สุขใจกับการเดินทาง กับแม่โขงออนทัวร์